สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกันค่ะอีกหนึ่งคลิปนะคะ ตรงนี้กับงานมีดของช่างบอยประเสริฐแพรนั่นเองค่ะ วันนี้ก็สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่พลาดคลิปโปร หกร้อยห้าสิบ บาทเมื่อคืนไป วันนี้ค่ะเรามาต่อให้อีก แปด เล่มนะคะ มีแค่ แปด เล่มเท่านั้นค่ะ ที่ทำมาจากเหล็กบาร์เลื่อยโซ่นะคะ และก็เหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะสำหรับเหล็กบาร์เลื่อยโซ่ก็จะมี สอง เล่มค่ะ มีเบอร์หนึ่งและเบอร์สองนะคะสำหรับเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน เอส เค เอฟ ก็จะมีเบอร์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นั่นเองค่ะ อีกห้า อีกหกเล่มนะคะสำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันของเรา เมื่อคืนเนี่ยต้องขออภัยด้วยค่ะสำหรับ พี่ๆ เอฟ ซี ที่ไม่ได้ในส่วนของในส่วนของมีดที่จัดโปรโมชั่น หกห้าศูนย์ กันไป วันนี้เช้านี้ก่อนไปทำงานเพิ่มให้อีก แปด เล่มค่ะ หมดแล้วจริงๆนะคะสำหรับคลิปนี้ และก็สำหรับงานเล่มแรกของเราค่ะ ก็จะเป็นเหล็กบาร์เลื่อยโซ่นั่นเองค่ะ จะมีความยาวของบาร์อยู่ที่ สิบสองจุดหก นิ้วค่ะ สันหนา สี่ มิล กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นิ้ว และด้าม สี่จุดเก้า นิ้วค่ะ ตรงนี้กับเหล็กบาร์เลื่อยโซ่แบ่งปันกันที่ หกร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ แต่ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับงานจัดโปรโมชั่น หกห้าศูนย์ ของเราไม่มี ไม่มีการเก็บเงินปลายทางนะคะ แต่ลูกค้าสามารถเพิ่มด้ามหรือว่าเพิ่มฝัก พี วี ซี ได้แต่ยังส่งให้ฟรีอยู่ค่ะสำหรับด้ามไม้เพิ่มเพียงแค่ ห้าสิบ บาทค่ะ และก็ฝัก พี วี ซี เพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ตรงนี้กับงานโปรโมชั่น หกห้าศูนย์ นะคะ เป็นงานสุขสันต์วันเกิดของพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่เมื่อวานนะ วันนี้มาจัดเพิ่มอีก แปด เล่มค่ะ ก่อนไปทำงานตรงนี้เอามาให้ชมกันก่อนเลย มาต่อกันเล่มที่สองกันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่สองตรงนี้ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด นิ้วค่ะ สันหนา สี่ มิล กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นิ้ว และด้าม สี่จุดแปด นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ และก็มาต่อกันเล่มที่สามค่ะ เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน เอส เค เอฟ นะคะ เป็นงานมีดที่เป็นทรงปลายแหลมนะคะ ตรงนี้จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ สันหนา หก มิล กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นิ้ว และด้าม สาม นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ สำหรับเล่มนี้ก็จะมีเป็นลายเส้นนะคะ เพียงแค่ด้านเดียวด้านนี้ที่เป็นเอกลักษณ์ตลับลูกปืนเยอรมันวงด้านในนะคะ แต่ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานค่ะ สำหรับเล่มที่สามของเรานะคะ มาต่อกันเล่มที่สี่กันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่สี่ตรงนี้จะมีความยาวของใบอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วค่ะ สันหนา หก มิล กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นิ้ว และด้าม สามจุดสอง นิ้วค่ะ มีลายเส้นอยู่ด้านเดียวนะคะ แต่ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานค่ะ และก็งานมีดของเรารับประกันงานมีดทุกเล่มอยู่นะคะ ถึงแม้จะเป็นงานโปรโมชั่น แบ่งปันกันที่ราคา หกร้อย ห้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ และมีดบ้องของเรามีอีกหนึ่งเล่มเท่านั้นค่ะ ตรงนี้ที่จะเป็นงานโปรโมชั่น หกห้าศูนย์ ของเรา เล่มที่ ห้า ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดเจ็ด นิ้วค่ะ สันหนา หก มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้ว และด้าม สี่จุดสี่ นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ เพิ่มเติมให้นะคะ ในส่วนของคลิปโปรโมชั่น หกห้าศูนย์ ของเรา เพิ่มอีกกันเพียงแค่ แปด เล่มเท่านั้นค่ะ เน้นย้ำค่ะว่าอีก แปด เล่มเท่านั้นค่ะสำหรับเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันตรงนี้นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะที่พลาดไปคลิปก่อนมาจากคลิปนี้กันได้เลย เพราะว่ายังมีส่งมีดสวยๆที่สามารถใช้งานได้จริง และก็สามารถใช้งานหนักได้สะดวกสบายกันอย่างแน่นอนค่ะ มาต่อกันเล่มที่ หก ค่ะ เล่มที่ หก ของเรามีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ นิ้วค่ะ สันหนา สี่ มิลกว้างอยู่ที่ สอง นิ้ว และด้าม สี่จุดหนึ่ง นิ้วนะคะ แบ่งปันกันที่ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ เป็นทรงมีดแคมป์นะคะ ตรงนี้ และก็เล่มที่ เจ็ด ค่ะ เป็นแคมป์เป็นแคมป์ไซส์เล็กนะคะ ที่มีความยาวอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะ และสันหนา ห้า มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ สอง นิ้ว และด้าม สามจุดเก้า นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนั่นเองค่ะ สำหรับเล่มนี้ไม่มีลายเส้นนะคะ ถ้าเล่มไหนมีเราจะแจ้งไปเลยนะคะ ส่วนเล่มที่ ห้า หก เจ็ด และ แปด ไม่มีลายเส้นนะคะ ตรงนี้ แต่ยังคงเป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันอยู่นั่นเองค่ะ เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน เอส เค เอฟ นะคะ ตรงนี้เน้นย้ำกันด้วยเช่นกัน และมาต่อกันเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ สันหนา ห้า มิล กว้างอยู่ที่ สอง นิ้ว และด้าม สี่ นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ ส่วนอกสนใจมีดงานเล่มไหนก็สามารถ ทักแชทมาได้เลยที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกสี่ เก้าแปดเก้า สองสองหกห้า เบอร์โทรนี้สามารถเพิ่มเพื่อน add LINE ได้ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook ค่ะ เฌอเบลล์มีดดาบไทย บางท่านบอกว่าเห็นคลิปใน Facebook แล้วเห็นลงแป๊บเดียวมีดหมดไปแล้วนะคะ แต่เราเนี่ยคือต้องลงใน YouTube ก่อนนะคะ กว่าคลิปจะ rerun หรือว่าโหลดนะคะ มันจะค่อนข้างช้านิดนึงค่ะ พอดีระหว่างที่โหลดเราก็ขายไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้อีกหนึ่งคลิปดีๆตรงนี้จากโปรโมชั่น หกห้าศูนย์ คลิปที่ สอง ค่ะ มีเพียงแค่ แปด เล่มหมดแล้วหมดเลยนะคะ ตรงนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ที่อวยพรนะคะ และก็มา มาช่วยอุดหนุนในส่วนของโปรโมชั่น หกห้าศูนย์ ของเราตรงนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานร่ำรวยเงินทองนะ และก็มีโชคมีลาภกันทุกๆท่านค่ะ พรใดที่ประเสริฐก็ขอให้ย้อนเกิดแก่ท่าน พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยเช่นกัน ขอบคุณค่ะที่คอยติดตามและก็เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดเลยสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวต้องไปเข้างานต่อนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ